อายุ 43 ค่ะ ริ้วรอยหน้าผาก ใต้ตา ผิวแห้ง จุดด่างดำ กระ ครบจบ มีใครมีปัญหาประมาณนี้บ้างอะ่ะ แล้วเพื่อนๆว่าปัญหาอะไรแก้ง่ายสุด ริ้วรอย ใต้ตา ผิวแห้ง จุดด่างดำ เฉลย ผิวแห้ง ผิวแห้งอันนี้แก้ง่ายสุดด้วยงบที่เบาสุด เพราะว่าผิวแห้งอ่ะเราสามารถดูเรื่องของมอยเจอไรเซอร์ได้เลย เลือกมอยเจอไรเซอร์ให้เหมาะกับสภาพผิวเรา จะทำให้ผิวแห้งดีขึ้นแบบมากๆเลยค่ะ ริ้วรอยหน้าผากใต้ตา อย่างริ้วรอยบริเวณหน้าผาก หางตา ที่มันเกิดจากการแสดงสีหน้าของเราอย่างเช่นแบบเลิกหน้าผากแล้วเห็นเป็นเส้นๆยิ้มแล้วเห็นเป็นแบบนี้อันนี้ใช้การฉีดโบได้นะคะ โบจะแก้ไขริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้า ไม่ได้แก้ไข static line นะ อันนี้อยากให้ทุกคนเน้นย้ำให้เข้าใจตรงกันนะคะ จุดด่างดำเรื่องกระ จุดด่างดำมาใช้สกินแคร์ช่วยได้แหละในกลุ่ม whitening เนาะ ถ้าจะมาทำในคลินิกทำเลเซอร์ก็ได้หรือว่าใช้กลุ่มฉีดก็ได้ค่ะ เรื่องของจุดด่างดำแล้วก็กระเนี่ย ถ้าใช้สกินแคร์ในกลุ่ม whitening ก็ช่วยได้ หรือถ้าอยากทำให้เห็นผลเร็วขึ้นก็มาทำในคลินิกได้ค่ะ ได้ทั้งกลุ่มเลเซอร์แล้วก็กลุ่มฉีด ซึ่งทั้งเลเซอร์แล้วก็ฉีดอ่ะมันจะไม่ได้ทำครั้งเดียวจบนะ จะต้องทำต่อเนื่อง เรื่องของงานผิวอ่ะจะต้องใจเย็นๆ จะไม่เหมือนกับการปรับรูปหน้าที่ทำไปครั้งหนึ่งแล้วเห็นผลชัดเจนค่ะ